ครับผมมื้อนี้จะพามาเบิ่งหน้าไม้ยิงปลานะครับ เป็นชุดพร้อมยิง ทั้งหมดนี้มีเจ้าของนะครับ 11 ลำ เดี๋ยวสิรีวิวให้เบิ่งครับว่ามีตัวใดแน่ ราคาก็ถือว่ากลางๆครับ บ่แพงบ่ถือเกินไปครับ เพราะว่าเฮ็ดจากอุปกรณ์ที่ค่อนข้างมีราคาครับ แค่ไม้ประดู่นี่ก็เมตรละหลายบาทแล้วครับ หลายคนก็สิฮู้กัน สนใจก็แอดไลน์มาสอบถามหน่อยครับ แต่ละลำนี่ราคาบ่เท่ากันนะครับ ถึงสิรูปทรงคือกัน แต่ว่าอุปกรณ์ก็แตกต่างกันครับ ราคาก็สิเพิ่มมาเล็กน้อย สนใจก็เข้ามาสอบถามได้ครับ เป็นงานสั่งทำครับ ช่วงนี้ก็มีงานแหน่นิดนึง ก็สิได้ท่ากันประมาณเดือนนี่แหละครับ ให้มันสั่ง มาเบิ่งกันครับ แรกเป็นของพี่สุรวิทย์นะครับ เป็นกำคอรางมะค่า ปีกโรลเลอร์ 50 ปีกโรลเลอร์ลูกปืนนะครับ ท้ายประดู่แกะลายนะครับ ชมท้ายครับ โก่งไกสแตนเลสนะครับ ท้ายแกะลายเหมือนกันสองฝั่ง ยิงได้ซ้ายขวา ไกสแตนเลสเซฟนกนะครับ ปีกโรลเลอร์ลูกปืนกว้าง 50 เซนครับ ขาจับสแตนเลสนะครับ ขาจับท่อ นี่ครับ แดดจะจ้านะครับ ถ่ายกลางแดดครับ ตอนนี้บ่ายโมงครับ ตัวที่สองเป็นของพี่ชำนาญนะครับ เป็นกำคอประดู่ทั้งลำนะครับ ปีกโรลเลอร์ 50 แกสั่งท้ายเพิ่มเลยนะครับ มีท้ายยกยิง แต่ใช้รางเดียวกันนะครับ สั่งสองท้ายแต่รางเดียวกัน ชมท้าย ครับผมไม้ประดู่ โก่งไกสแตนเลส แกะลายสองข้าง ยิงได้ซ้ายขวานะครับ ท้ายต่ออะคริลิก ต่อราง ต่อท้ายไม้พยุงนะครับ ไกเลสเซฟนกนะครับ ดูครับ ประกบรางสนิทนะครับ ปีกโรลเลอร์ 50 ขาจับท่อสแตนเลสนะครับ มาต่อด้วยเวอร์ชั่นยกยิงนะครับ รางเดียวกันนะครับ รางตัวเมื่อกี้นะครับ นี่ครับ ใส่ยกยิง ประกบสนิทเหมือนเดิมนะครับ นี่ พิเศษหนึ่งรางสองท้ายนะครับ ใส่ด้วยกันได้ นี่ก็เป็นประดู่ทั้งลำเหมือนกันนะครับ ท้ายประดู่ นี่ ลำที่3ครับ เป็นมือสอดนะครับ ของพี่กฤษดา ลางมะค่า ปีกค้างคาว50นะครับ กีบนิ้ว จับซ้ายขวา ไกเลดเซฟนก ปีกค้างคาว50นะครับ จับท่อก็สแตนเลส ตัวที่4เป็นของพี่สัมพันธ์นะครับ ประดูทั้งลำ ปีกโรลเลอร์45ครับ กำคอ ดูท้ายครับ พี่แกไม่เอาอะคริลิกนะครับ ต่อท้ายไม้พยุง ไกเลด กงไกเลด ไกเลดเซมนกนะครับ
ไปหาไม่ยายแดง
ลำที่5เป็นยกยิงของพี่บุญเที่ยงนะครับ ตัวนี้จับขวานะครับ แกะลายข้าง ประดูทั้งลำครับ นี่ครับ แกะกันลื่น เหมือนเดิมครับ ไกเลดเซฟนก ปีก45ขาจับท่อสแตนเลสนะครับ ยกยิงนะครับ กระบอกที่6เป็นของทีมงานเสียนุหนองฟ้านะครับ เป็นมือสอดปีกโรลเลอร์50ครับ ไกเลดเซมนกเช่นเคย ชมท้ายครับ กีบนิ้วสองข้าง จับซ้ายขวา เป็นงานประดูทั้งลำนะครับ ปิดท้ายพยุงนะครับ รถนี้เป็นปิดท้ายพยุงนะครับ ดูประดูครับเมื่อโดนแดด สะท้อนเป็นลายสวยงามครับ ลำที่7เป็นยกยิงนะครับ ของพี่สวัสดิ์ เป็นประดูทั้งลำนะครับ ปีกโรลเลอร์45ไกเลดเซฟนกครับ กลีบนิ้วสองข้าง จับได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ลำที่8นะครับ เป็นของพี่ บุญสุข เป็นยกยิง รางมะค่านะครับ ปีกโรลเลอร์45ลูกปืนนะครับ โอ้ย สั่นหน่อยนะครับ กระบอกที่7ที่8แล้ว ล้าแขนหมดแล้ว นะครับ จีบนิ้วสองข้างจับได้ซ้ายขวานะครับ จับท่อสแตนเลสนะครับ ลำที่เก้าเป็นของ พี่เทพพรนะครับ ตอนนี้ติดต่อเพิ่นแม่งบ่ทันใดครับไล่ไปแล้วเพิ่นบ่ทันอ่านครับ เป็น
บักธีรพัฒน์โอ้
กำพ่อ
บักกะเทียบ มึงสิเศร้าขี่จักรยานบ่น้องเล่น
ปีกโรลเลอร์ 50นะครับ
ตายแล้วน้องเอิญ มานี่มานี่ บักเอิญ
ถ่ายไม้ประดูครับ โกงไก่สแตนเลสนะครับ ไก่เลสเซฟนก
บักกะเทียบมึงอีกขับขึ้นมา อันนี่ยังล่ะ นี่ยังเอิญเอิญมานี่
ลำที่10นะครับเป็นของคุณจิตรกร อุดรนะครับ เป็นมือสอดรางมะค่า ปีก โรลเลอร์50นะครับ ชมท้ายครับ กีบนิ้วสองข้างนะครับจับได้ซ้ายขวา เป็นท้ายประดูนะครับ ไกเลสเซฟนก ไม้ประดูลายสวยนะครับ ต่อท้ายด้วยพยุงนะครับ เป็นของคุณจิตรกรลำที่1นะครับ ลำที่11เป็นของคุณจิตรกรลำที่2นะครับ มือสอดลังมะค่า ปีกโรลเลอร์50โรลเลอร์ลูกปืนนะครับ เป็นงานแฝดนะครับ ไกเลสเซฟนก กีบนิ้วสองข้างจับได้ซ้ายขวานะครับ ท้ายประดูต่อท้ายพยุง ต่อท้ายพยุงครับ